เรียนคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงพอสำหรับข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาทุกท่าน ข้าพเจ้า นายนิรันดร ยิ่งยืนตำแหน่งครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพิบูลมังสาหารขอนำเสนอผลการพัฒนางานประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ดังนี้ ประเด็นท้าทายเรื่องการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ของนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพิบูลมังสาหาร สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการศึกษาข้อมูลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีพบว่าในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีคะแนนสอบเฉลี่ยไม่ผ่านค่าเป้าหมาย ดังนั้นเพื่อเป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ระดับมัธยมศึกษาต้นของนักศึกษาสกรอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครู จึงมีแนวคิด ในการจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ที่สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลนักศึกษา และผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดการศึกษา และการพัฒนาผู้เรียน สอง สอบถามผู้เรียนที่เข้าการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงสภาพปัญหาที่พบในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สาม วางแผนการจัดการเรียนรู้และออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร กศน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันกำหนดเป้าหมายการดำเนินการ ห้า จัดทำเอกสารประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ด้วยวิธีการติวก่อนสอบ และสร้างแรงจูงใจในการสอบ โดยมีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดทำเอกสารประกอบการติวก่อนสอบ วิเคราะห์เนื้อหาหรือข้อสอบที่ใช้ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอก ระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สาม ปีย้อนหลังเพื่อนำมาจัดทำใบความรู้หรือแบบทดสอบ ให้นักศึกษาทดลองฝึกทำ จัดทำใบความรู้หรือแบบทดสอบในรูปแบบเอกสารและแบบออนไลน์ เช่น Google Form คิว อาร์ Code และจัดเก็บไว้ ในไลน์กลุ่มและ Google Sites เพื่อสะดวกต่อการใช้งานของนักศึกษา จัดทำแบบเก็บข้อมูลการสอบเพื่อให้นักศึกษาบันทึกเนื้อหาข้อสอบปัญหาที่พบรวมถึงข้อเสนอแนะหลังการสอบ สอง กำหนดวิธีการจัดกิจกรรมและสร้างแรงจูงใจให้กับนักศึกษา โดยให้นักศึกษามีส่วนร่วม ซึ่งครูมีการกำหนดรูปแบบเป็นแนวทางและให้ผู้เรียนเสนอแนะเพิ่มเติม ดังนี้ ก่อนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครูชี้แจงรูปแบบวิธีการและความสำคัญกำหนดการสอบของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ให้กับนักศึกษาเพื่อให้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครูติวข้อสอบในเนื้อหาที่มีความยากปานกลาง ให้กับนักศึกษา เพื่อเตรียมตัวการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต อย่างน้อยหนึ่งเดือนโดยให้นักศึกษาฝึกทำข้อสอบสัปดาห์ละ สิบถึงสิบห้า ข้อ และมีการประกาศรายชื่อผู้ที่ทำข้อสอบได้มากที่สุด ในแต่ละสัปดาห์ในไลน์กลุ่มนักศึกษาหากพบว่านักศึกษาไม่ถนัดในรายวิชาใดให้ติวเพิ่มเติม และหรือหากพบว่า นักศึกษามีความถนัดในเนื้อหาวิชาใดให้ส่งเสริม เพื่อให้ได้คะแนนมากขึ้น หรือจัดให้มีการติวใกล้วันสอบอีกครั้งครูหรือวิทยากรภายนอกติวเนื้อหาที่มีความยากให้กับนักศึกษาเมื่อใกล้วันการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ผลการดำเนินงานพบว่านักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรอำเภอพิบูลมังสามีคะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต สูงขึ้นกว่าภาคเรียนที่ผ่านมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน